สวัสดีครับ อุ้ยซาวแมนครับ เคยสงสัยไหมครับ แน่นอนการแปลงจากอนาล็อกไปดิจิตอลเนี่ยเขาบอกว่า sample rate ยิ่งสูงยิ่งดี แต่เวลาเราฟังเสียงเพลงเดียวกันลำโพงเดียวกันผ่านอุปกรณ์ดิจิตอลสมัยเก่า สี่สิบแปด เค บางตัวทำไมมันดีกว่า เก้าสิบหก เค มันดีกว่า สี่สิบแปด เค อยู่แล้วถูก แต่อย่าลืมว่ามันเป็นข้อมูลเชิงวิชาการด้านเดียว ยกตัวอย่างเช่นมิกเซอร์บางตัวใส่ stage box ที่มากับเครื่องเสียงก็ดีโอเคแหละประมาณนึงแต่พอเปลี่ยนเป็น stage box อีกรุ่นหนึ่งทำไมมันดีกว่าล่ะทั้งที่ sample rate กับ bit depth เดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ controller ในระบบเสียง สี่สิบแปด เค รุ่นก่อนๆที่ราคาแพงมาก bit depth ก็เท่ากัน แต่ว่าทำไมมันเสียงดีกว่า เก้าสิบหก เค รุ่นใหม่ที่มันราคาต่ำลงมาล่ะนี่คือสิ่งที่คนขายไม่ยอมบอกคุณ พื้นฐานก่อนการแปลงอนาล็อกไปดิจิตอลใดของอุปกรณ์ใดในงานระบบเสียงเราเนี่ยนะครับอ่าแน่นอนมันต้องสุ่มสัญญาณ อัตราการสุ่มสัญญาณเราเรียกว่า sample rate ก็สุ่มปึ๊กปึ๊กปึ๊กเข้าไปใน หนึ่ง วินาทีนะครับแล้วเก็บข้อมูลมาแล้วก็แปลงเข้ารหัสเป็นรหัสดิจิตอลอะไรก็ว่าไป หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว กระบวนการต่อไปก็คือความสูงต่ำของอัตราการสุ่มเนี่ยมันคือ bit depth ไปแหละ bit depth ยิ่งสูง dynamic range ยิ่งละเอียดยิ่งกว้าง bit depth ก็จะมีแบบ fixed point กับ floating point floating point มันก็ dynamic range ยิ่งละเอียดยิ่งกว้างมากยิ่งดีกว่า fixed point อยู่แล้ว อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว กระบวนการต่อไปที่วงจรมันทำก็คือกระบวนการทำการทำ quantization ก็คือการปัดเศษของไอ้ความสูงต่ำของ bit depth นี่แหละ อันนี้คือคุณลักษณะของวงจรที่ดีหรือไม่ดีนะที่คุณต้องพิจารณาเวลาซื้อของนะครับโอเคละ sample rate ยิ่งสูงยิ่งดีอ่ะอันนี้คือข้อมูลเชิงวิชาการที่ถูกต้อง โดยโดยการแปลงจากอนาล็อกไปดิจิตอลมันมีทฤษฎีของ Nyquist อยู่นะครับว่าโอเคละอัตราการสุ่มสัญญาณนะครับหรืออาจจะเรียกว่า Nyquist rate เนี่ยมันต้องเป็น สอง เท่าของความถี่สูงสุดของสิ่งที่กำลังแปลงอยู่แน่นอนหูมนุษย์รับตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค ก็คูณ สอง ไปนั่นแหละเขาเรียกว่า Nyquist rate หรือ sample rate นั่นแหละครับอันนั้นความถี่ Nyquist ก็คือ sample rate หาร สองนั่นแหละอันนั้นจากทฤษฎีของ Nyquist เนี่ยนะครับมันคือค่าสูงสุดที่จะแปลงจากอนาล็อกไปดิจิตอลและแล้วไม่ผิดเพี้ยน ถ้าความถี่ Nyquist ยิ่งสูงยิ่งดีหมายความว่าอะไร มันจะมีกระบวนการหนึ่งก็คือเรียกว่ากระบวนการป้องกันการบิดเบือน กระบวนการป้องกันการบิดเบือนเนี่ยมันจะใส่ทำอะไร มันจะใส่ low pass filter เข้าไป เพื่อไม่ให้ความถี่สูงเกินเนี่ยมันมันเกิดรหัสซ้อน แล้วก็ไปทำให้ความถี่พื้นฐานนี่ผิดเพี้ยน เพราะนั้นถ้าความถี่ Nyquist มันสูงมากๆ แน่นอนไอ้ low pass filter เนี่ยมันก็ชันได้น้อยมากๆ ซึ่งความถี่ปลายแหลมสูงๆมันก็ไม่สูญเสียมันก็ละเอียดมากขึ้นนี่ที่คือทฤษฎีพื้นฐานนะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยรู้ก็คือ บางวงจรเนี่ยมันทำซ้ำเขาเรียกว่าการถุมสุ่มสัญญาณเกิน การสุ่มสัญญาณก็คือสุ่มเกินเกินกว่าความถี่เออเกินกว่าอัตรา Nyquist rate ที่กำหนด อัตรา Nyquist rate ที่กำหนดก็บอกว่าต้องเป็น สอง เท่าของความถี่สูงสุด ก็คือ sample rate นั่นแหละ แต่ว่าบางวงจรเนี่ยมันสุ่มเกิน สุ่มเกินข้อดีของมันก็คือมันละเอียดขึ้น แต่มันจะเพิ่มภาระให้ตัวประมวลผล เพราะว่าตัวจำนวนตัวอย่างหรือเรียกว่า sample มันเยอะขึ้น มันก็เพิ่มภาระให้ตัวประมวลผล เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อุปกรณ์ราคาถูกทำไม่ค่อยได้ ซึ่งทำเหมือนกัน แต่ทำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันเพิ่มภาระให้ตัวประมวลผล เพราะว่ามันเพิ่มจำนวน sample เข้ามา ในหนึ่งวิมันเพิ่มมาก มันใช้ตัวประมวลผลที่สูง โอเคละอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ราคาแพงมากๆ อาจจะมี sample rate แค่ สี่สิบแปด เค แต่อย่าลืมว่ามันอาจจะทำ over sampling เพิ่มหลายเท่า สองร้อยห้าสิบหก เท่า ห้าร้อยสิบสอง เท่า พันยี่สิบสี่ เท่า เพิ่มเข้าไปเยอะจากอะไรจาก Nyquist rate ก็คือ sample rate เดิมเนี่ยที่ควรจะเป็นก็คือ สอง เท่าของความถี่สูงสุด เพื่ออะไรเพื่อให้มันละเอียด นี่คือสิ่งที่วงจรราคาแพงทำได้ละเอียดมากกว่าวงจรราคาถูก ผมอธิบายนี้อย่างนี้แล้วกัน สิ่งที่ทำคู่กันต่อมาก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า noise shaping เวลามันปัดเศษสัญญาณหรือเราเรียกว่า quantization เนี่ยเพื่อจะแปลงจากอนาล็อกไปดิจิตอลนะครับแน่นอนวงจรที่มันดีๆเนี่ยมันจะแยกกระบวนการการ quantization ของสัญญาณจริงกับสัญญาณรบกวนออกจากกัน แล้วก็ตัวสัญญาณรบกวนอย่างเช่นรูป A เนี่ยมันก็จะกำหนดจุด quantize ใหม่แล้วก็ย้ายเปลี่ยน shape ใหม่ก็คือย้ายสัญญาณรบกวน เปลี่ยน shape สัญญาณรบกวนเปลี่ยน shape ยังไงอ่าอย่างเช่นหูมนุษย์ตอบสนองย่านความถี่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ล่ะมันก็ย้ายสัญญาณรบกวนเนี่ยเปลี่ยน shape ใหม่สมมติว่าสัญญาณที่เข้ามามันมี noise เยอะๆไอ้ noise เนี่ยมันก็ทำการ quantization noise ก็คือปัดเศษระดับสัญญาณจาก bit depth เนี่ยแล้วก็เปลี่ยน shape มันใหม่ย้ายไอ้ความถี่ที่มันกวนเนี่ยไปอยู่สูงๆซะที่หูมนุษย์ตอบสนองน้อยๆเห็นไหมครับสัญญาณเลยสะอาด นี่คือสิ่งที่ทำคู่กันก็คือการทำ over sampling กับ noise shaping นี่คือทำทั้งการทำคู่กัน สัญญาณเลยสะอาดแล้วก็ละเอียด นี่คือนี่คือสิ่งที่วงจรราคาแพงสูงๆทำได้ดีกว่าวงจรราคาต้นทุนต่ำนี่คือข้อมูลชุดวิชาการอีกด้านหนึ่ง แน่นอนสิ่งที่ตามมามันคือเวลาแฝงแน่นอน แต่ว่าถ้าคุณใช้ตัวประมวลผลสูง มันก็ไม่ต้องรอเวลาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไปตามเหตุและผลของดิจิตอลอยู่แล้ว แต่ลืมว่าเวลามัน sync กันเนี่ย สิ่งที่วงจรราคาแพงทำได้ดีกว่าก็คือไอ้ jitter ก็คือความคลาดเคลื่อนของเวลาเนี่ย มันน้อยซาวมันเลยละเอียดไงซาวมันเลยถูกต้อง วงจรราคาถูกอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเลยเรียกว่า jitter เวลาเนี่ยเยอะ เพราะนั้นผมจะบอกว่าอะไร คุณเราเป็นผู้บริโภคเป็นผู้ใช้นะครับ อย่าไปด่วนสรุปว่า เก้าสิบหก เค ดีกว่า สี่สิบแปด เค โอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยอย่างเช่น การทำ oversampling การทำ noise shaping ในวงจรการแปลงจากอนาล็อกไปดิจิตอลนะครับ การจัดการกับตัวคลาดเคลื่อนของเวลาหรือเรียกว่า jitter เนี่ยมันคงที่มากแค่ไหนนะครับ เพราะนั้นเรื่องพวกนี้อุปกรณ์ที่มีราคาสูงก็คือมันจะทำงานได้ดีกว่าแล้วเป็นธรรมชาตินี่คือผมพูดความจริงของโลกใบนี้ ว่าต้นทุนสูงอุปกรณ์มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นจะมาบอกว่า เก้าสิบหก เค ดีกว่า สี่สิบเอ็ด เค จริงครับ แต่ไม่ใช่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีวงจรอื่นร่วมด้วย นี่คือข้อมูลชุดวิชาการอีกด้านหนึ่งที่ คนขายไม่ค่อยยอมบอกคุณเรื่องการทำ oversampling การทำ noise shaping ในวงจรนั้นๆน่ะที่คุณทำมาว่ามันดีแค่ไหน โอเคนะครับ เพราะนั้นเวลาเราซื้อของพิจารณาด้วยนะครับ ตามสิ่งที่เราได้ยินดีกว่านะครับ ว่ามันเหมาะกับงานของเราไหมนะครับโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวด์แมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ